สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง ไก่ขันBanthung เนาะค่ะ ไก่ขันBanthung เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันสิพามาเก็บดอกแคเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแคแดงเนาะค่ะเป็นแคเตี้ยเนาะค่ะ พันธุ์เตี้ยเก็บกินง่ายนะคะ นี่มาเบิ่งเนาะค่ะเนี่ย สองต้นเท่านั้นเด้อค่ะที่ไก่ขันปลูกไว้นี่เนาะ สองต้นนี้กินทั้งปีเลยนะคะ ยางดกเลยค่ะเก็บได้ทุกวันนะคะ นี่เนาะ เบิ่งความดกค่ะพี่น้อง นี่นะ อร่อยมากเลยนะคะแคแดงถ้าผู้ใด เออคิดสิปลูกติดบ้านไว้นี่บางที่ต้นเดียวก็ ก็เอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเฮาปลูกหลายๆอย่างเนาะเป็น ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ แต่ว่าไก่ขันนะมีแคแดงอยู่สองต้นเนาะค่ะนี่นะ สองต้นนี้กินเบิดปีเบิดศาสตร์เด้อค่ะ เก็บกินง่ายนะคะไม่ได้สูงมากนะถ้ามันสูงหลายเฮาก็ตัดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาตัดกิ่งเลยค่ะ อย่าให้มันขึ้นสูงน่ะเนาะ เฮาสิได้เก็บกินง่ายๆน่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ให้เบิ่งเด้อค่ะนี่นะ เก็บซุมื้อค่ะพี่น้องเก็บซุมื้ออีหลี สองต้นล้นตะกร้าเนาะค่ะ ให้เบิ่งความดกของแคแดงก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิพาเก็บเนาะค่ะไก่ขันสิพามาเก็บแคแดงเนาะ ผู้ใดบ่มีกระปลูกติดบ้านไว้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ต้นเดียวก็กินบ่เบิดอีหลีไก่ขันปลูกไว้สองต้นนี่เพื่อมันตายเนาะค่ะก็เลยปลูกไว้สองต้น เอาไปเอามานะสองต้นน่ะกินอยู่เบิดปีเบิดศาสตร์ เฮามาเก็บกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ถ้าแม่นมันสูงหลายนี่เฮาสามารถตัดกิ่งไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเฮาตัดกิ่งไว้เนาะ บ่ให้มันขึ้นสูงน่ะนะเฮาสิได้เก็บกินง่ายเนาะ เก็บได้ซุมื้อเด้อค่ะเนี่ย เบิ่งแหน่ เบิ่งความงามของแคแดงเนาะ อร่อยมากๆนะคะ สำหรับผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ แคแดงน่ะ กินได้ทั้งยอดเด้อค่ะ ยอดก็กินได้ ดอกก็กินได้ แล้วก็ฝักอ่อนเนาะ ฝักอ่อนก็กินได้เด้อค่ะพี่น้อง เราสามารถแกงส้มลวกจิ้มได้เนาะค่ะ นี่เนาะ เก็บเอาเลย เก็บง่ายๆเนาะค่ะนี่นะ ต้นไม่ได้สูงมากนะคะ เราเฮ็ดแบบเก็บง่ายๆเนาะ ตัดต้นตัดกิ่งออกเนาะค่ะ อันใดที่ ที่สูงไปเอื้อมบ่ถึงสิ เราก็ตัดกิ่งไว้เนาะ อย่าให้มันขึ้นสูงอะนะ แล้วถ้าเป็นช่วงที่ได้ออกดอกนะ ออกเบิดปีเด้อค่ะพี่น้อง ออกเบิดปีแล้วก็เก็บได้ซุมื้อพร้อม เพราะฉะนั้นก็ Kaikhan Banthung เองนี่ก็แนะนำให้ทุกคนเนาะค่ะ ปลูกติดบ้านไว้เนาะ อย่างละต้นนะคะ ไม่ต้องมากมายเนาะ เอาไว้ถ้ากินเนาะค่ะ เฮาถือว่าเป็นสวนพอเพียงในบ้านของเฮาเนาะ ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะ นี่นะ ยังงามเลยค่ะ เฮาเลือกเอาเลยเด้อค่ะพี่น้อง เฮาบ่อยากได้ดอกที่มัน มันเฒ่าแฮง เฮาก็บ่ต้องเอาเนาะ เฮาเอาดอกอ่อนๆ หรือบ่ก็ดอกบานจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันหลายเนาะ แค่สองต้นนี่ก็กินบ่เบิดอีหลี เฮาก็สามารถเลือกเอาได้เนาะ อยากกินดอกใดก็เลือกเอาเลยเนาะ มีสองต้นล้นตะกร้านะคะพี่น้อง เก็บยามใดล้นตะกร้ายามนั้นเนาะ นี่เนาะ เฮาเก็บออกไปนะมื้ออื่นก็ขึ้นมาใหม่ เก็บออกไปมื้อหลังก็ขึ้นมาใหม่อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง ออกซุมื้ออีหลี กินบ่หวาดบ่ไหวเด้อค่ะเนี่ย เบิ่งเบิ่ง เก็บเอาเลยนะคะเนี่ย เตี้ยๆ มันบ่ได้สูงเนาะ เนี่ย อย่างสวยเลยค่ะเนี่ย ทั้งสวยทั้งอร่อยนะคะ ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ แคแดงอร่อยด้วย สำหรับผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ ยอดอ่อนก็กินได้นะ Kaikhan Banthung เองนี่มักเก็บไปต้มใส่มาม่า คันได้ต้มมาม่าก็คือมาเก็บดอกแคแดงนี่ล่ะไปต้มมาม่าเนาะ มันเป็นผักใดเนาะค่ะ นี่นะ เบิ่งความงามของแคแดงเนาะ เบิ่งความงามเบิ่งความดกเนาะค่ะนี่นะ ปลูกง่ายนะคะพี่น้องบ่ได้ปลูกยากนะคะสำหรับแคแดงเนาะ พอแต่เฮามีเบี้ยเนี่ยเฮาก็มาขุดลงดินเลย แล้วก็ รดน้ำเอาเนาะพอให้มันติดน่ะเนาะ พอแต่มันติดแล้วนี่ก็ติดเลยเด้อค่ะบ่ต้องรดน้ำอีกก็ติดเลยเพราะว่าเป็นพืชที่ทนแล้งทนแดดทนฝน ได้สบายสบายเด้ เดี๋ยวเฮามาเก็บแคแดงกันเนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ เดี๋ยวมาเก็บกับ Kaikhan Banthung เนาะค่ะ